สวัสดีครับวัยรุ่นวันนี้ก็วันพุธ ที่สี่กันยาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็คันนี้อีกหนึ่งคันอ่าอีกหนึ่งคันใส่คลัตช์นิ่มอยากคลัตช์นิ่มอยากโคตรนิ่มเดี๋ยวจัดให้ซึ่งคันนี้นะผมคิดว่านะผมยังไม่ได้รื้อนะแต่ผมคิดว่าเขาใส่มาแล้ว เขาใส่มาแล้วน่าจะมาจากเจ้าของเก่าและคนเนี้ยเจ้าของคนเนี้ยน่าจะไม่รู้เขาใส่มาแล้วผมคิดว่าน่าจะใส่มาแล้วเพราะว่าเขาใส่บูทบูทรองสายคลัตช์มาแล้ว อ่าเขาใส่บูทรองที่สายคลัตช์มาแล้ว แล้วก็คลัตช์แต่คลัตช์ก็ยังแข็งอยู่ อ่าถ้าเดาไว้ผิดนะผมผมคิดว่านะเขาใส่มาแล้วอ่าเขาใส่ตัวที่เป็นขามันมาแล้วแต่คราวนี้เรามาดูก่อนก่อนที่เราจะใส่ของเรา <coughs> อยากโคตรนิ่มต้องได้นิ่ม อ่าดูดูก่อนนะถ้าเกิดว่ามันเป็นจริงว่าใส่มาแล้วนะเราดู โอ้ยจะปวดมือเลย
ห้าจุด
ผมว่าแล้วปวดมือตีซะประมาณห้ากิโลมันจะอยู่ประมาณ สี่จุดเก้าห้า กิโลห้ากิโลนิดๆเอาตีซะประมาณแรงดึงของเดิมห้ากิโลห้ากิโลอ่ะแล้วก็คันนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันว่าเปิดมาแล้วจะเจอไหมว่าใส่มาแล้วถ้าไม่ใส่มาก็ตามก็อาจจะแค่ลองบูทใส่คลัตช์มาแค่นั้นเองแต่ก็ไม่รู้ว่าลองมาทำไม อืมแต่ไม่เป็นไรมาแล้วอยากโคตรนิ่มต้องโคตรนิ่มโอเคไปวัยรุ่นลุย อ่าเป็นอย่างที่คิดไว้จริงๆของเดิมเขาใส่มาแล้วอ่าเห็นไหมใส่มาแล้วใส่ใส่ขาตัวนี้มาแล้วอ่าแต่คลัตช์มันก็ยังไม่ได้นิ่มขนาดนั้นอ่ามันก็ยังไม่ได้นิ่มขนาดนั้นเขาก็เลยจะมาใส่ของเราเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใส่ของเราแล้วจะนิ่มกว่า อันนี้เหลือแค่ไหน ไปดูกัน อ่ะคันนี้ก็ ใส่ soft clutch เสร็จเรียบร้อยใส่ soft clutch เสร็จเรียบร้อยยาก นิ่มต้องได้นิ่มคันนี้เห็นไหมเดาไม่ผิดเลยบอกแล้วว่าเขาน่าจะใส่มาแล้วอ่าคิดดูเขาใส่มาแล้วเนี่ยเขายังว่ามันเขายังต้องมาใส่ของเราเพิ่มอีก เนี่ยมาดู อ่าหลังจากใส่ไปแล้วจากจากเมื่อกี้อ่าก่อนที่เราจะใส่ของเราอ่าเขาใส่มาอยู่แล้วแรงดึงคลัตช์อยู่ประมาณห้ากิโล อ่าเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ อ่าเหลือประมาณโลสองโลสาม อ่าเหลือประมาณโลสองโลสามจากห้ากิโล จากห้ากิโลเหลือ หนึ่งจุดสองเจ็ดกิโลอ่าจากห้ากิโลเหลือหนึ่งจุดสองเจ็ดกิโล อ่าขนาดเขาใส่มาแล้วนะอ่าไอตัวที่เขาใส่มาเนี่ยคือขาต่อที่เขาใส่กันทั่วไปอ่าสุดท้ายเขาต้องมาใส่ของเรานี่โคตรนิ่มเนี่ย ใส่เรียบร้อย ตั้งระยะคลัตช์ให้เรียบร้อยอ่าคันนี้ก็ ให้เช็คน้ำมัน primary ซึมน้ำมัน primary รั่ว น้ำมัน primary มันหยดก็เลยต้อง มาเอาพรุ่งนี้เดี๋ยวเช็คก่อนว่ามันหยดน่ากลัวแค่ไหนมันหยดจากไหนข้างในข้างนอกอะไรก็ว่ากันไปแต่ soft clutch CHIN SHOP soft clutch ใส่แล้วโคตรนิ่มคลัตช์นิ่มขึ้นคลัตช์นิ่มขึ้น เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าจำไว้นะครับคลัตช์นิ่มขึ้น เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ใครสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับของใหม่เข้าแล้วไปไปรุ่น คันนี้ก็เช็คน้ำมันซึม primary น้ำมัน primary ซึมก็เบื้องต้นจากการเอามือลูบ ก็เห็นว่ามาจากตรงนี้ <coughs> อ่าเท่าที่ดูเห็นว่ามาจาก ตรงช่วงเนี้ย ช่วงตรงเนี้ย เนี่ยมาจากช่วงเนี้ย เห็นไหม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  ก็เดี๋ยวเราจะลอง ย้ำน็อตย้ำน็อตเดี๋ยวเราจะลองย้ำน็อต สามตัวนี้ดูสามสี่ตัวเนี้ยเดี๋ยวลองย้ำน็อตดู อ่าไม่รู้ว่าจะหายไหมถ้าย้ำน็อตแล้วหายก็ ใช้ไปเลยแต่ถ้าย้ำน็อตแล้วไม่หาย ก็ อาจจะต้องเปิดฝาเปลี่ยน ประเก็น primary อ่าอาจจะต้องเปิดฝาเปลี่ยนประเก็น primary กันนะครับไปรุ่นอันนี้เราจะแก้ไขให้ไปก่อนเนื่องจากคันนี้เขามาใส่ soft clutch แล้วก็เลยให้เช็คดูให้หน่อยแล้วมาเจออยู่ช่วงนี้ อ่าก็อย่างที่บอกว่าจะลองอัดน็อตเข้าไปก่อนถ้ามันกลับบ้านไปแล้วไม่หายก็เตรียมตัวหาประเก็น primary เปลี่ยนครับผม อ่ะเบื้องต้นเราก็ลองไขน็อตเช็ดทำความสะอาดไปเรียบร้อย อ่าเบื้องต้นเรา ทำความสะอาดอ่าอัดน็อตเข้าไปเนื่องจากน็อตไม่แน่นสักตัวเลยอ่าน็อตไม่แน่นสักตัวเลยแต่คราวนี้เราก็จะมาทำการสตาร์ทรถแล้วก็เอากระดาษ รองไว้อ่าเราจะมาทำการสตาร์ทรถ warm เครื่องแล้วก็เอากระดาษรองไว้ เพื่อที่ จะดูว่าพอน้ำมันมันหมุน แล้วอ่าดับเครื่องแล้ว มันจะมีน้ำมันหยดไหมไปไปรุ่น อ่าตอนนี้เราดับเครื่องแล้วเราก็จะเอากระดาษ อ่า เอาอะไรทับไว้ อ่า เราก็เอากระดาษแล้วก็เอานี้ทับไว้ แล้วก็จะลองไว้อย่างนี้แหละอ่า อีกสักสองชั่วโมงเรามาดูกันว่ามันจะมีน้ำมันหยดไหมแล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้ามันไม่หยดก็ใช้ไปเลยแต่ถ้ามันหยดอยู่ก็เตรียมตัวเปลี่ยนอ่าประเก็นฝา primary อาจจะเป็นที่ประเก็น แตกกรอบร้าวก็เป็นได้โอเคครับวัยรุ่น อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่นวันนี้ก็วันพฤหัส ที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคันนี้ก็ อ่างานที่มาให้เราทำก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยก็คือมาใส่ตัว soft clutch CHIN SHOP soft clutch อยากคลัตช์โคตรนิ่มก็จัดให้อ่าอย่างที่บอกว่าคันนี้ ก่อนที่เราจะเลือกเราเห็นแล้วว่าเขาลองบูชที่อ่าสายคันเล็กสายคลัตช์มาแล้วเราก็เลยสันนิษฐานว่าเขาน่าจะใส่มาแล้วพอเราเลือกมาก็เป็นจริงอย่างที่คิดว่าเขาใส่มาแล้วอ่าใส่มาแล้วเขายังคิดเขายังรู้สึกว่ามันไม่นิ่มเลยอ่าจากตอนก่อนที่เราจะเปลี่ยนตัว soft clutch ก็แรงดึงคลัตช์แรงกำคลัตช์อยู่ที่ประมาณห้ากิโลประมาณห้ากิโลเราก็เลยทำการเปลี่ยนตัว CHIN SHOP soft clutch ตัวที่ทำให้คลัตช์โคตรนิ่มใส่เข้าไปพอใส่เข้าไปแล้วปุ๊บก็อย่างที่เห็นกันว่าจากห้ากิโล ลดเหลือประมาณกิโลนิดๆประมาณกิโลนิดๆอ่าเราก็อะไรให้ ตั้งคลัตช์อะไรให้เรียบร้อยอ่าแล้วก็คราวนี้ คราวนี้อ่าเขาให้เช็คน้ำมัน primary ซึมอ่าน้ำมัน primary ซึมเขาบอกว่าน้ำมันมันหยดตรง primary เราก็เลยเช็คทำการเช็คให้ดูอ่าว่าเช็คดูให้ว่ามันมาจากตรงไหนก็ปรากฏว่าเห็นว่ามาจากตรงช่วงอ่าช่วงใต้ primary ตรงนี้อ่าช่วงใต้ primary ตรงนี้ อ่ามันมีน้ำมันซึมอยู่ตรงช่วงน็อตช่วงน็อตถ่ายน้ำมันเราก็ไม่รู้ว่าจะใช่ไหมแต่คราวนี้ อ่า มันก็จะเห็นจากตรงนี้ด้วย มันจะเห็นจากตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเราจะให้ดู เดี๋ยวเราจะส่องกล้องส่องกล้อง อ่าให้ดูตรงแกนแกนเกียร์ อ่าเห็นไหมตรงแกนเกียร์ อ่าแกนเกียร์ อ่าแกนเกียร์ก็มีน้ำมันน้ำมันเกาะอ่าเห็นไหมอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่าเห็นไหมตรงไอ้ตรงแกนล็อกเกียร์อ่าเราก็ไม่รู้ว่ามันมาจากตรงนี้ด้วยไหมแต่ว่าที่เห็นแบบว่าเป็นน้ำมันแฉะเลยก็คือมาจากตรงนี้เราก็ทำการแก้ไขเบื้องต้นก็คืออัดน็อต สามสี่ตัวตรงนี้อัดน็อตสามสี่ตัวตรงนี้เนื่องจากอ่ามันก็ไม่ได้แน่นพออ่ามันก็ยังไขมันยังอัดได้อีกหน่อยนึง อ่ามันก็ยังอัดได้อีกหน่อยนึงก็ อัดให้อัดให้ไป ก็เลยอัดน็อตให้ไป ก็ไปลองใช้ดูถ้าเกิดมันไม่หยดก็ใช้ไปเลยแต่ถ้ามันยังหยดอยู่ก็อาจจะประเก็นฝา primary ได้เปลี่ยนนะครับ อ่าส่วนนี้จบไปคราวนี้มาลองนี่มาดูดูนะวะ มาดู แรงดึงคลัตช์ มาดูแรงดึงคลัตช์กันว่าใส่ CHIN SHOP soft clutch เข้าไปแล้วแรงดึงคลัตช์เหลือเท่าไหร่ อ่ะตอนนี้ก็มาวัดแรงดึงคลัตช์กันอีกทีนึงก่อนส่งงาน มาวัดแรงดึงคลัตช์กันอีกทีก่อนส่งงาน อ่าเซตศูนย์ อ่ะเหลือประมาณหนึ่งจุด สาม หนึ่งจุดสามกิโล หนึ่งโลสามขีดเหลือประมาณนี้จากห้าโลกว่าจากสี่ห้าโลประมาณห้าโลเหลือหนึ่งโลสามอ่ะ CHIN SHOP soft clutch ใส่แล้วคลัตช์นิ่มขึ้นเจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ใครสนใจสกิดมาได้เลยส่วนอ่าน้ำมันน้ำมันหยดก็เดี๋ยว อ่าอีกสักชั่วโมงสองชั่วโมงเรามาดูกันว่ามันจะยังหยดอยู่ไหมเพราะเรากระดาษรองแล้วสุดท้ายที่เหลือก็มารับกลับบ้านได้เลยนะครับวัยรุ่น อ่ะ อ่ะคราวนี้หลังจากเราไปรับลูกที่โรงเรียนกลับมาหลังจากก่อนไปรับเรา ไอ้นี่กระดาษไว้เรามาดูกันว่า กระดาษมันจะมีน้ำมันหยดอยู่ไหม อ่ะกระดาษมันไม่มีแล้วนะน้ำมัน primary อ่าไม่มีน้ำมัน primary หยดแล้ว น่าจะ น่าจะหาย น่าจะหายน่าจะหาย ก็ เอาไปลองใช้ดูก่อน ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะว่า ลำพังเราจะรื้อเลยก็ใช้เรื่องอ่าเราต้องเริ่มจากแก้ไขจากง่ายๆ ไปหายาก ไม่ใช่ เอ อาร์ ก็จะแก้ไขแต่เรื่องยากแล้วค่อยมาหาง่ายบางทีมันอาจจะไม่ได้มีอะไรเลย อาจจะแค่น็อตอะไรก็ว่ากันไปหรือถ้ามันไม่หาย ก็เหลือแค่พอเกน primary แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากจบข่าวไป ชิดหน่อยชิดหน่อยเดี๋ยวรถมา
มันมันมัน
ลองลองคัดมาเป็นไงเนี่ย
ผมนิ่มดิพี่ นึกนึกว่าขี่รถรถเล็ก
ความรู้สึกเอาเอากลับ
อันเก่าเหรอ
กลับตอนก่อนใจอ่ะ
โอ้ยคนละเรื่อง
มันนิ่มกว่าแค่ไหนอ่ะคิดว่า
ผมนิ่มเยอะเลยพี่เยอะมาก
อันเก่าก็ใส่ไปแล้วนะ
มันไม่รู้ดิคนละ step มั้ง
อันเก่าไม่นิ่มเหรอที่ใส่มา
แข็งแข็งกว่านี้เยอะเลย
อันเก่านะ
ใช่
ส่วนไหนเนี่ยน้ำมันน่ะเดี๋ยวไปดู
ครับ
แต่ว่าผมเรียกเราเมื่อกี้ก่อนก่อนไปรับลูกอ่ะ
ถ้ามันยังหยดอีก ครับ
แล้วก็กระดาษรองไว้มันไม่หยดแล้วไง
อืม
นั่งคัดนั่งอะไรอีกไหม
ไม่ต้องละโดดโดดโอเคเลยพอดีนะพี่
แน่น่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
คัด ว่ามันนิ่มขึ้นแค่ไหนเนี่ย
เยอะมากเยอะเยอะมากๆเลยอ่ะ
พูดเล่นไป
จริงๆ
ขนาดเมื่อวาน
เพราะตอนแรกมัน step มันเหมือนกับมันแข็งปื๊ด
ใช่เมื่อวานก่อนผมเลือกผมมอง ว่าเขาใส่มาแล้วแน่เลย
อืม
ขนาดใส่มาแล้วเนี่ย
ฮะ โอเค
นั่นแหละพี่ครับพี่ไปดูลูกลอยใหม่
ดัดใหม่เลยพี่ใช่ไหม
ไปดูเอาใหม่ลูกลอยอ่ะต้องมีอะไรสักอย่างเกี่ยวกับลูกลอยอ่ะลูกลอยลูกลอยน่าจะอาจจะขึ้นเวลาที่มันลอยขึ้นอ่ะ
อืม ครับค้างเลย
อาจจะไม่สุด
อ๋อ
อาจจะขึ้นพอเวลาลูกลอยมันขึ้นใช่ไหมมันขึ้นแล้วมันปิดไม่สุดมันขึ้นลงขึ้นลงอ่ะปกติแหละเวลาขึ้นอ่ะมันปิดไม่สุดพอปิดไม่สุดน้ำมันมันก็เลยไหลและอย่างหนึ่งถังที่ไม่มีแวคกัมเพราะมันไม่ใช่
ครับ อ่า ใช่มันเป็นมันเป็นก๊อก
ก๊อกเดิมมันเป็น อ่าใช่ถ้าเป็นก๊อกแวคกัมมันก็จะไม่ไม่ไม่ลงนอกจากสตาร์ทรถ
อืม
มันจะดูดแต่พอเนี้ยเป็นก๊อกยิงสดปุ๊บมันก็จะเปิดปุ๊บไหลปั๊บทันที
ครับ
ใช่มันก็เลยเออยิ่งถ้าลูกลอย ปิดไม่สนิทอีก
อืม
อันนี้ตกเลย ใช่ ก็ถ้าคัด เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยครับพี่โอเคสวยงาม
ก็ขับขี่ปลอดภัยขอ
ครับ
คัดใหม่ครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็เปิดได้ครึ่งเดียวเลย นะ ใช่ เปิดครึ่งเดียวได้ไหม ครึ่งเดียวไม่ลงเลย ครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เสร็จเรียบร้อยคลัตช์โคตรนิ่มสมใจอยากกลับบ้านสบาย